ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเฉี่ยวชนกันอีกแล้วนะครับวันเกิดเหตุนะครับจำเลยเนี่ยนะครับเขาเป็นนายจ้างนะครับของลูกจ้างเนี่ยแล้วก็นายจ้างท่านนี้นะครับท่านเนี่ยก็ได้นำรถยนต์นะครับให้ลูกจ้างเนี่ยขับไปเนี่ยกระทำในทางการที่จ้างนะครับแล้วลูกจ้างเนี่ยนะครับขับรถนะครับยนต์บรรทุกเนี่ยนะครับซึ่งเป็นรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ขับรถนะครับล้ำเลนนะครับแล้วก็ขับรถเนี่ยเข้ามาในช่องเดินรถของคนที่เขาใช้รถตามปกตินะครับเป็นเหตุนะครับให้เฉี่ยวชนนะครับกับรถนะครับอีกคันหนึ่งซึ่งเป็นรถกระบะนะครับซึ่งในวันเกิดเหตุนะครับคดีเนี่ยนะครับผู้ตายนะครับเขาเนี่ยนั่งรถยนต์โดยสารมาในรถยนต์กระบะนะครับเกิดการประสานงานกันเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้ตายนะครับซึ่งโดยสารมาในรถยนต์กระบะนะครับถึงแก่ความตายเลยคดีเนี่ยครับพอผู้ตายนะครับถึงแก่ความตายนะครับผู้ตายนะครับก็มีคุณพ่อคุณแม่นะครับของผู้ตายนะครับซึ่งเป็นบิดามารดาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับเขาเนี่ยได้มาเป็นโจทก์นะครับยื่นฟ้องคดีเนี่ยนะครับโดยฟ้องนายจ้างนะครับเป็นจำเลยต่อศาลเรียกค่าขาดไร้อุปการะนะครับเนื่องจากว่าคนขับรถยนต์บรรทุกเนี่ยนะครับเขาเป็นลูกจ้างเนี่ยก็ทำไปในทางการที่จ้างนะครับแล้วก็มาเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนนะครับค่าขาดไร้อุปการะนะครับแต่ว่าประเด็นในคดีนี้นะครับนอกจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะมาเรียกร้องค่าขาดไร้อุปการะแล้วนะครับเขาก็ได้มาเรียกร้องค่าจัดการงานศพนะครับซึ่งกฎหมายเนี่ยก็ให้สิทธิ์นะครับซึ่งสามารถที่จะเรียกร้องได้นะครับอยู่ในมาตรา 443 วรรคแรกเลยนะครับแล้วก็คดีเนี่ยครับคุณพ่อคุณแม่โดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายนะครับเขาก็มายื่นฟ้องนะครับเป็นโจทก์ที่1และโจทก์ที่2ในคดีนี้นะครับแต่ประเด็นนะครับก็คือว่าผู้ตายนะครับมีลูกนะครับซึ่งเป็นลูกนอกสมรสนะครับซึ่งบิดาเนี่ยนะครับรับรองแล้วนะครับซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 1627 นะครับให้สิทธิ์นะครับมีสิทธิ์เนี่ยเป็นบุตรนอกสมรสเนี่ยนะครับก็คือว่าสามารถเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกนะครับแต่ว่าไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับการที่โจทย์ที่3นะครับซึ่งเป็นบุตรนะครับซึ่งผู้ตายเนี่ยรับรองแล้วนะครับแต่ไม่ใช่บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยนะครับจะสามารถเนี่ยมาฟ้องเรียกร้องนายจ้างนะครับที่เขาเนี่ยกระทำละเมิดในคดีนี้ได้หรือไม่แต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูนะครับคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทนายอ้อนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนนะครับให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 420 มาตรา 425 นะครับมาตรา 443 วรรค 3 นะครับ 1563 1564 และก็มาตรา 1627 เข้ามาปรับใช้ในคดีนี้ด้วยนะครับมาตรา 420 วางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อนะครับทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นมาตรา 425 เข้ามาปรับด้วยนะครับนายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดนะครับซึ่งลูกจ้างเนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นมาตรา 443 เนี่ยมี 3 วรรคนะครับวรรคแรกนะครับของมาตรา 443 วางหลักไว้แบบนี้นะครับในกรณีทำให้เขาถึงตายนั้นค่าสินไหมทดแทนได้แก่ค่าโปลงศพรวมทั้งค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นๆอีกด้วยนะครับวรรค 2นะครับถ้ามิได้ตายในทันทีค่าสินไหมทดแทนได้แก่ค่ารักษาพยาบาลรวมทั้งค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์ทำมาหาได้นะครับเพราะไม่สามารถประกอบการงานนั้นด้วยวรรค 3นะครับถ้าว่าเหตุที่ตายลงนั้นทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายไปด้วยไซนะครับท่านว่าบุคคลนั้นชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นมาตรา 1563 วางหลักไว้แบบนี้นะครับบุตรจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดานะครับคดีนี้ศาลยังหยิบยกนะครับมาตรา 1564 เข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 1564 มี 2 วรรควรรคแรกนะครับวางหลักไว้แบบนี้นะครับบิดามารดาจำต้องอุปการะเลี้ยงดูและให้การศึกษานะครับตามสมควรแก่บุตรในระหว่างที่เป็นผู้เยาว์วรรค 2นะครับบิดามารดาจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วแต่เฉพาะผู้ทุพพลภาพหาเลี้ยงตนเองมิได้นะครับมาตรา 1627 บุตรนอกกฎหมายที่บิดาได้รับรองแล้วและบุตรบุญธรรมนะครับนั้นให้ถือว่าเป็นผู้สืบสันดานนะครับเหมือนกับบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายตามความหมายแห่งประมวลกฎหมายนี้นะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตรา142อนุ5ประกอบมาตรา246เข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา142วางหลักไว้แบบนี้นะครับคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลที่ชี้ขาดคดีนะครับต้องตัดสินตามข้อหาในคำฟ้องทุกข้อแต่ห้ามมิให้พิพากษาหรือทำคำสั่งให้สิ่งใดๆนะครับเกินไปกว่าหรือนอกจากที่ปรากฏในคำฟ้องเว้นแต่นะครับไฮไลท์เลยอยู่ในอนุ5นะครับในคดีที่อาจยกข้อกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับขึ้นอ้างได้นั้นเมื่อศาลเห็นสมควรศาลจะยกข้อเหล่านั้นขึ้นวินิจฉัยแล้วพิพากษาคดีไปก็ได้มาตรา246วางหลักไว้แบบนี้นะครับเว้นแต่ที่ได้บัญญัติไว้ดังกล่าวมาข้างต้นนะครับบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ว่าด้วยการพิจารณาและชี้ขาดตัดสินคดีในศาลชั้นต้นนั้นให้ใช้บังคับแก่การพิจารณาและชี้ขาดตัดสินคดีในชั้นอุทธรณ์ได้โดยอนุโลมนะครับคดีนี้ครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 443 วรรค 3นะครับกำหนดให้ผู้กระทำละเมิดนะครับในกรณีทำให้เขาถึงตายเนี่ยนะครับรับผิดต่อบุคคลที่ต้องขาดไร้อุปการะเฉพาะที่ผู้ตายนะครับมีหน้าที่อุปการะตามกฎหมายเท่านั้นแต่มาตรา 1563 และมาตรา 1564 ที่บัญญัติให้บุตรและบิดานะครับจำต้องอุปการะเลี้ยงดูกันนั้นหมายถึงนะครับบุตรและบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นนะครับไม่มีบทบัญญัติกำหนดสิทธิหน้าที่ให้บิดานะครับจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรนอกกฎหมายนะครับดังนั้นแม้บุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้วนะครับจะเป็นทายาทโดยธรรมมีสิทธิ์ได้รับมรดกของบิดาได้นะครับแต่ก็ไม่มีสิทธิ์เรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูจากบิดานะครับจึงไม่มีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าขาดไร้อุปการะจากผู้กระทำละเมิดได้คดีนี้ครับโจทก์ทั้ง3นะครับฟ้องว่าโจทก์ที่1และโจทก์ที่2นะครับเป็นบิดามารดาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายพงเทพผู้ตายนะครับโจทก์ที่3เนี่ยเป็นบุตรของผู้ตายอันเกิดจากนางสมพิษนะครับจำเลยเนี่ยเป็นเจ้าของและผู้ครอบครองรถยนต์บรรทุกคันหมายเลขทะเบียน 81-0304 นครสวรรค์นะครับและเป็นนายจ้างหรือตัวการของบุคคลนะครับไม่ทราบชื่อซึ่งขับรถยนต์คันดังกล่าวนะครับเมื่อวันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2542 นะครับเวลา 3.15 นาฬิกานะครับขณะที่นายพงเทพเนี่ยนั่งโดยสารมาในรถยนต์กระบะคันหมายเลขทะเบียนนะครับบใบไม้งองู 1797 อุทัยธานีนะครับซึ่งมีนายสมพงศ์นะครับเป็นผู้ขับไปตามถนนสายนครสวรรค์พิษณุโลกนะครับมุ่งหน้าไปทางจังหวัดพิษณุโลกเมื่อถึงสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะครับตำบลวังไทรอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับมีรถยนต์บรรทุกคันหมายเลขทะเบียนนะครับ 81-0304 นครสวรรค์นะครับซึ่งมีบุคคลไม่ทราบชื่อนะครับที่จำเลยจ้างวานให้ขับรถเป็นผู้ขับนะครับแล่นมาทางจังหวัดพิษณุโลกมุ่งหน้าไปทางจังหวัดนครสวรรค์ในทางการที่จ้างของจำเลยนะครับด้วยความเร็วสูงและขับรถนะครับล้ำเส้นทางเข้ามาในช่องเดินรถของนายสมพงศ์นะครับด้วยความประมาทปราศจากความระมัดระวังนะครับเป็นเหตุให้รถชนทำให้นายพงเทพนะครับถึงแก่ความตายโจทก์ทั้ง3นะครับได้รับความเสียหายคือโจทก์ที่1และที่2นะครับต้องขาดไร้อุปการะเลี้ยงดูนะครับคิดเป็นเงินนะครับ 120,000 บาทโจทก์ที่3นะครับต้องขาดไร้อุปการะเลี้ยงดูนะครับคิดเป็นเงิน 384,000 บาทนะครับโจทก์ที่1และโจทก์ที่2นะครับต้องเสียค่าใช้จ่ายในการปลงศพนะครับเป็นเงินเนี่ย 61,000 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ 565,000 บาทขอให้บังคับจำเลยนะครับชำระค่าขาดไร้อุปการะแก่โจทก์ที่1และที่2นะครับเป็นเงินจำนวน 120,000 บาทค่าขาดไร้อุปการะแก่โจทก์ที่3นะครับจำนวน 384,000 บาทและค่าปลงศพนะครับแก่โจทก์ที่1และโจทก์ที่2นะครับจำนวน 61,000 บาทรวมเป็นเงินนะครับ 565,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยนะครับอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับแต่วันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จนะครับคดีนี้ครับจำเลยนะครับขาดนัดยื่นคำให้การคดีนี้ครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษาให้จำเลยนะครับชำระเงินนะครับเป็นเงินจำนวน 544,000 บาทนะครับพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับถัดจากวันฟ้องนะครับวันที่ 20 มีนาคม พ.ศ. 2543 นะครับจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์นะครับกับให้จำเลยนะครับใช้ค่าวิชาธรรมเนียมแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความ 5,000 บาทนะครับจำเลยเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีนี้ครับศาลอุทธรณ์ภาค 6นะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ยพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยนะครับชำระเงินเนี่ยจำนวน 160,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับถัดจากวันฟ้องนะครับคือฟ้องวันที่ 20 มีนาคม พ.ศ.
2543 นะครับเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ที่1และที่2นะครับยกฟ้องโจทก์ที่3นะครับค่าฤชาธรรมเนียมระหว่างโจทก์ที่3กับจำเลยนะครับในศาลชั้นต้นให้เป็นพับค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์เนี่ยนะครับให้เป็นพับนอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นโจทก์ที่3เนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมานะครับสู่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกานะครับท่านวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับข้อเท็จจริงนะครับที่คู่ความเนี่ยมิได้ฎีกาโต้แย้งกันนะครับรับฟังเป็นยุติได้ว่าโจทก์ที่3นะครับเป็นบุตรนอกกฎหมายนะครับที่นายพงเทพนะครับผู้เป็นบิดาได้รับรองแล้วนะครับเมื่อวันที่ 21 มีนาคมนะครับพ.ศ. 2542 ลูกจ้างของจำเลยนะครับขับรถยนต์บรรทุกคันหมายเลขทะเบียนนะครับ 81-0304 นครสวรรค์นะครับไปในทางการที่จ้างของจำเลยนะครับด้วยความประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้ชนกับรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนนะครับบใบไม้งองูนะครับ1797อุทัยธานีนะครับซึ่งมีนายพงเทพนะครับโดยสารมาและนายพงเทพนะครับถึงแก่ความตายอันเป็นการกระทำละเมิดต่อนายพงเทพนะครับคดีนะครับมีปัญหาวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ที่3ว่าบุตรนอกกฎหมายที่บิดาได้รับรองแล้วนะครับซึ่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 1627 เนี่ยให้ถือว่าเป็นผู้สืบสันดานนะครับเหมือนเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายจึงเป็นทายาทโดยธรรมนะครับมีสิทธิ์ได้รับมรดกของผู้ตายนะครับได้ตามมาตรา 1629 อนุ 1 นะครับนั้นเนี่ยจะมีสิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเพื่อการละเมิดเพราะเหตุที่การตายลงนั้นทำให้ตนนะครับต้องขาดไร้อุปการะหรือไม่เห็นว่านะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 443 วรรค 3 นั้นนะครับกำหนดให้ผู้กระทำละเมิดนะครับในกรณีทำให้เขาถึงตายรับผิดต่อบุคคลนะครับผู้ต้องขาดไร้อุปการะเนี่ยเฉพาะที่ผู้ตายนะครับมีหน้าที่ตามกฎหมายเท่านั้นและตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 1563 และมาตรา 1564 บัญญัตินะครับให้บุตรและบิดานะครับจำต้องอุปการะเลี้ยงดูกันนั้นหมายถึงนะครับบุตรและบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นไม่มีบทบัญญัติกำหนดให้สิทธิ์นะครับและหน้าที่ที่ให้บิดานะครับจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรนอกกฎหมายแต่ประการใดนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับแม้บุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้วนะครับจะเป็นทายาทโดยธรรมมีสิทธิ์รับมรดกของบิดาได้แต่ก็ไม่มีสิทธิ์นะครับเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูจากบิดานะครับบุตรนอกกฎหมายเนี่ยจึงไม่มีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าขาดไร้อุปการะจากผู้ทำละเมิดนะครับให้บิดาของตนถึงแก่ความตายได้ ปัญหาดังกล่าวนะครับเกี่ยวกับอำนาจฟ้องซึ่งเป็นข้อกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับแม้จำเลยนะครับจะมิได้ให้การต่อสู้และมิได้ยกขึ้นอ้างในการยื่นอุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์ภาค 6เนี่ยก็เห็นสมควรนะครับยกขึ้นวินิจฉัยได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตรา 142 อนุ 5 ประกอบมาตรา 246 คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 6 นะครับชอบแล้วฎีกาของโจทก์ที่ 3 นะครับฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนนะครับค่าวิชาธรรมเนียมชั้นฎีกาให้เป็นภาพก็ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1409 นะครับทับ 2548 สำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือว่าคู่กรณีเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านน้อยเกินสมควรนะครับหรือว่าคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับถ้าท่านเป็นผู้เสียหายแล้วเป็นฝ่ายถูกนะครับติดขัดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านนะครับลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยยินดีให้คำแนะนำนะครับเราเนี่ยจะให้คำแนะนำเพื่อที่ท่านนะครับจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับสำหรับคนที่รู้ตัวนะครับขับรถไปเฉี่ยวชนผู้อื่นนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับหรือขับรถไปเฉี่ยวชนผู้อื่นเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นฝ่ายผิดนะครับเราต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับหรือเราต้องรีบเข้าไปเยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับอยากให้ท่านเนี่ยลองตรวจสอบดูนะครับว่ารถเราเนี่ยได้ทำประกันภาคบังคับหรือพรบไว้หรือไม่นะครับเราอย่าปล่อยให้รถเราเนี่ยพรบหรือประกันภาคบังคับขาดนะครับและนอกจากเราเนี่ยจะทำพรบหรือประกันภาคบังคับแล้วนะครับท่านเนี่ยควรที่จะทำประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถเอาไว้เลยนะครับเวลาเราเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านแจ้งกับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับหรือโบรกเกอร์ตัวแทนที่เขามาขายประกันให้เรานะครับว่าท่านเนี่ยประสงค์นะครับจะซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก1ล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทนะครับคุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทเวลาเราขับรถไปนะครับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับเราเนี่ยอย่างน้อยเลยนะครับก็จะมีบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับเขาเนี่ยเข้ามารองรับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำเก็บสาระความรู้ดีๆนะครับนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ หากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชน คดีอุบัติเหตุ คดีประกันภัยนะครับ ทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือในบางครั้งเนี่ยท่านอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้กับทีมงานของเรานะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ครับต้องขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ